ถามมา
อ่ะปลาอะไร2 โล 20
ปลาหมอ
ปลาโลละ10
มันจะอะไรโลละ10
อ่ะโลละ10 2 โลก็20
โอ้ไม่น่าไปซ้ำให้มันซ้ำได้เลย
ปลาอะไรมีสองตัว
ปลาฝาแฝด
ปลาทู
มันจะปลาทูได้ไง
อ่ะภาษาอังกฤษ one แปลว่าอะไร
1
two
2
ปลาอะไรมีสองหัว
ปลาทู
ปลาสองตัวมาติดกัน
ใครเอามันไปมัดอีกมั้ง
ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาตะโก
ปลาที่เขาตัดหัวออก ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาที่ก็ตัดก้างออก
ก็ปลาต้องโกลุงนั่นแหละ ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
ปลาไม่มีเกล็ดก็ปลาไหล
ปลากระป๋อง ปลาอะไรที่มองไม่เห็น
อ๋อปลาพินิหาร
ปลาไปนู่น
ทำไมปลาไปไกลเหลือเกินวะ
เขาปลาแรง
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ปลามหัศจรรย์
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปรากฏว่ามันเป็นลิง
แปลลิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
กูรอตั้งนานแล้วลิงมึงเนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
รถไฟ รถไฟไม่มีขา
มี
มันจะมีได้ไง
สองขา
ไม่มีหรอก
ขาไปแล้วก็ขากลับ รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาเดียว
ขาเดียวไง
เขาไปแล้วขากลับตกราง
ขับอะไรตรงนั้นมันอ่ะ
รถไฟมีกี่ขา
ขาเดียวกับสองขา
ไม่มีขา
ทำไม
ก็จอดอยู่กับที่
ว้าวมึงจะมาถามซอกแซกงี้เนี่ย
พระใช้อะไรตีระฆัง
อ๋อพระใช้ค้อนตีระฆัง
พระใช้เณร
พระอะไรนั่นน่ะ
อ่ะแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดล้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
จะตอบอยู่แล้วกลัวจะเป็นมุกเก่า
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระไม่ผมโยก็พระที่สึกแล้ว
พระอาทิตย์